สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่นหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links วันนี้ก็อยู่กับ deck Chaos Chimera นั่นเองฮะ deck ของพี่คนดีสุดหล่อคนนี้นะพี่เวกเตอร์นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck นะที่สามารถ build deck ได้โดยไม่ต้องใส่ monster ใน deck เลย คือสามารถใส่แต่เวทไปเลยได้นะ ก็จะพึ่งในส่วนของ Engine ตัว Sky Striker เนี่ยมาช่วยเล่นแต่ว่าไอตัว Engine Sky Striker ผมก็ไม่ครบนะก็เลยอุดด้วยในส่วนของตัว Into the Void ฮะ เรียกได้ว่าตัว deck เนี่ยเล่นได้ด้วย skill แทบจะล้วนๆเลยนะskill ก็คือตัว Barian Battle Mob Strongest Barian นะฮะความสามารถที่ 2 และ3กดใช้งานได้ 1 ครั้งต่อการ duel ครับผมความสามารถแรกครับ เราไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติหรือพิเศษ monster อื่นได้เลย ยกเว้น monster Umbra Hurler และมอน Number นั่นเองนะฮะเอฟเฟกที่ 2 ครับผม เราสามารถทำการโชว์การ์ดที่ชื่อว่า Glorious Numbers นะฮะคือใบนี้นะฮะหรือการ์ดเวท Rank Up Magic นะฮะจากบนมือจากนั้นฮะสามารถทำการ search การ์ดเวท Rank Up Magic ได้สูงสุด 2 ใบจาก deck ขึ้นมือนั่นเองฮะจากนั้นนะทำการส่งในส่วนของตัว Number 104 Masquerade และมอน Chaos Number rank 5 3 ใบนะฮะที่ชื่อต่างกัน และมี Number 101 หรือมากกว่าอยู่ในชื่อนะฮะที่อยู่ใน Extra Deck ของเราเนี่ยส่งลงสุสานฮะจากนั้นครับผมทำการส่ง monster ที่มีชื่อเดียวกันกับการที่เราทำการส่งลงสุสานของเราเนี่ยไปอยู่ในสุสานของคู่แข่งนั่นเองแล้วการ์ดทั้ง 8 ใบนี้เนี่ยสามารถทำการ special แบบพิเศษได้เลยนะฮะ และเอฟเฟกที่ 3 ครับผมสามารถทำการส่งการ์ดนะฮะใน field ของเรา 1 ใบครับผมลงสุสานจากนั้นสามารถทำการแปลงร่างเป็นร่างบาเลียนนะฮะจากนั้นครับผมสามารถทำการเล่น monster Number ที่อยู่ในสุสานของเรา 1 ใบเข้าสนามในสภาพคว่ำหน้าป้องกัน แต่ก็สามารถทำการเปลี่ยนสภาพเป็นหงายหน้าโจมตีได้เช่นกันนั่นเองนะฮะ หลักๆเลยก็คือใบนี้เลยฮะเป็นใบที่ช่วยในการ OTK ด้วยนะฮะก็คือตัว Rank Up Magic Admiration of the Thousand นะฮะความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target 1 หรือมากกว่า Monster Exceed นะฮะที่อยู่ในสุสานของผมที่มี rank เดียวกันนะ จากนั้นทำการ special มอน Chaos Number หรือว่า Chaos Exceed Monster ที่มี rank มากกว่าอีก 1 ขั้นนะฮะ โดยใช้ monster ที่ทำการ target ก่อนหน้านี้นะมาเป็นไส้วัตถุดิบนั่นเองครับผม แล้วก็เราจะไม่สามารถทำการ special monster อื่นได้เลยใน turn นี้นะฮะ เมื่อใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาครับ ตัว Rank Up Magic Numeron Force ผมก็เป็นใบ Rank Up Magic นั่นแหละ แล้วก็ใบที่หงายหน้าใบอื่นใบที่อยู่ในสนามนะฮะยกเว้นการ์ดที่อัญเชิญด้วยผลการ์ดใบนี้จะโดน negate ทั้งหมด ใบต่อมาครับตัว Engage นะฮะถ้าเราไม่มีมอนอยู่ในช่อง main monster เลยสามารถทำการ search การ์ด Sky Striker จาก deck ขึ้นมือได้ แต่ถ้าในหลุมเราเนี่ยมีการ์ดเวทอยู่ 3 ใบหรือมากกว่าได้จั่วการ์ดเพิ่มอีก 1 ใบด้วยนะ ก็ถ้าใครมี 3 ก็แนะนำให้ใส่ 3 ไปเลยนะ เพราะมันเป็นใบ spam search ตัวเองเพื่อปั๊มเวทในหลุมเพื่อใช้เอฟเฟกเพิ่มเติมพวกแก๊ง Sky Striker เพิ่มได้เองนะฮะใบต่อมาครับตัว Window Archer นะฮะก็ถ้าหากเราไม่มีมอนอยู่ในช่อง Main Monster Zone เลย สามารถทำการ Target Effect Monster ใน field 1ใบครับผมทำการ Negate Effect การ์ดใบนั้นจนจบ turn นะ และถ้าหากในสุสานเรามีการ์ดเวทอยู่ 3 ใบหรือมากกว่า สามารถทำการ NTR การ์ดใบนั้นมาอยู่ฝั่งเราได้จนจบ turn นั่นเอง แล้วก็ Into the Void นะไอ้ใบนี้ผมเอามาใส่ ทดแทนในส่วนของตัว Engage นะ เพราะผมมี Engage ใบเดียวไง ก็ถ้าเรามีการ์ดบนมืออยู่ 3 ใบหรือมากกว่าจั่วการ์ดเพิ่ม 1 ใบเลย แต่ตอนช่วง end phase จะต้องทิ้งการ์ดบนมือทั้งหมด และก็ใบต่อมาครับ ตัว Autonomous Action Unit ครับผม เป็นการ์ดเวทสวมใส่ครับ เราสามารถทำการจ่าย life point เรา1,500ฮะจากนั้นสามารถทำการ target monster ที่อยู่ในหลุมคู่แข่ง1ใบทำการ special monster ใบนั้นมาอยู่ในสนามในสภาพตั้งโจมตีหงายหน้าได้นั่นเองนะ ก็ทำการ special มอนที่เราทำการเสกไปอยู่ในหลุมคู่แข่งนั่นแหละเพื่อมาทำการ rank up ต่อนะฮะใบต่อมาครับ Glorious Numbers นะฮะ ถ้าหากเราไม่ทำการควบคุม monster อยู่เลย เราสามารถทำการ target monster Xyz ที่ชื่อ Number นี่อยู่ในสุสาน1ใบทำการ special การ์ดใบนั้นเข้าสนามและจัดการจั่วการ์ดได้1ใบฮะ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งครับ สามารถทำการรีมูฟการ์ดนี้จากสุสานนะเพื่อทำการ target monster Xyz ที่ชื่อ Number 1ใบที่เราทำการควบคุมอยู่นะฮะทำการนำการ์ดบนมือ1ใบทำการเสียบไส้ overlay ให้กับการ์ดใบนั้นได้ครับผม ใบต่อมาครับตัว Jumping Wave นะฮะ ถ้าเราไม่มีมอนอยู่ในช่อง Main Monster Zone เลย สามารถทำการยิงแผงหลังทิ้งได้เลยนะฮะ แต่ถ้าหากในหลุมเรามีการ์ดเวทอยู่3ใบหรือมากกว่า สามารถทำการยิง monster อีกใบทิ้งได้ด้วยนะฮะ ใบต่อมาครับ After Burner ฮะ ถ้าเราไม่มีมอนอยู่ในช่อง Main Monster เลย สามารถทำการยิงมอนที่หงายหน้าใน field 1ใบฮะ แต่ถ้าหากในหลุมเรามีการ์ดเวทอยู่3ใบหรือมากกว่า สามารถยิงแผงหลังเพิ่มได้อีก1ใบนั่นเองฮะ ตัว Limited Barrier Force นะก็เป็นrank up ปกตินะฮะ ใบต่อมาครับ Eagle Booster ครับ ถ้าเราไม่มีมอนอยู่ในช่อง Main Monster Zone เลย สามารถทำการ Target Monster ที่อยู่ใน field 1ใบที่หงายหน้าอยู่นะฮะ การ์ดใบนั้นจะไม่รับเอฟเฟกต์อะไรก็ตามเลยจนจบ turn นี้ แต่ถ้าหากในหลุมเรามีการ์ดอยู่3ใบหรือมากกว่าใน turn นี้การ์ดใบนั้นจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ด้วยนั่นเองฮะ และก็ทีเด็ดของเราเลยฮะ Time Thief Hack ครับผมเป็นการ์ดเวทต่อเนื่องนะฮะ ในช่วง turn นี้ครับ ถ้าหากเราทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Monster Xyz นะฮะ Monster ใบนั้นเนี่ยจะไม่ตกเป็นเป้าหมาย Target นะฮะ แล้วก็จะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกเลยนั่นเองครับผม แล้วเราก็สามารถทำการ Target Monster Xyz ที่หงายหน้าอยู่ของเรา 1 ใบนะฮะ การ์ดใบนั้นจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 ต่อไส้วัตถุดิบของการ์ดใบนั้น และจะสามารถทำการโจมตีผู้เล่นโดยตรงได้เลยนั่นเองครับผมเรียกได้ว่า combo กับตัว Chaos Chimera Dragon เนี่ยเรียกได้ว่าไส้แตกนะฮะใบต่อมาใบสุดท้ายใน deck ฮะก็คือตัว Number Protection ก็ทำการควบคุมมอน Xyz ที่ชื่อ Number อยู่ทำการ negate เอฟเฟกเวทกับดักและเอฟเฟก monster ได้นั่นเองนะฮะ และก็พระเอกของ deck เราที่ช่วยในการ OTK นะฮะก็คือตัว Chaos Chimera Dragon นั่นเอง ตัวเขาในพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 ต่อไส้ของเขาเองนะฮะ และเมื่อตัวเขาทำการโจมตีเสร็จนะฮะตอนจบช่วง damage step สามารถทำการจ่าย overlay 1ใบจากการ์ดใบนี้ฮะตัวเขาสามารถทำการโจมตีใส่ monster ได้อีก 1 ครั้งนั่นเองฮะและตอนช่วงจบ Battle Phase นะฮะเราสามารถทำการจ่าย life point เราครึ่งหนึ่งได้ฮะจากนั้นครับผมทำการเลือกการ์ดในหลุม 2 ใบนะฮะไม่ว่าจะหลุมเราหรือหลุมคู่แข่งนะฮะทำการนำการ์ดหนึ่งในนั้นเนี่ยไปไว้ top กองหรือว่าใต้กองได้ และอีกหนึ่งใบเนี่ยทำการเสียบไส้ให้กับการ์ดใบนี้ได้นั่นเองครับผม และก็ใบต่อมาครับตัวChaos Number 104 Masquerade นะฮะเมื่อตัวเขาถูก special เนี่ยสามารถทำการยิงแผงหลังได้ 1 ใบเลย แล้วก็ถ้าหากตัวเขามีไส้เนี่ยเป็นตัว 104 Masquerade อยู่นะฮะระหว่าง turn ผู้เล่นทุกคน turn ละครั้งครับ เมื่อคู่แข่งใช้งาน effect monster นะฮะเราสามารถทำการจ่าย overlay จากการ์ดใบนี้ฮะจากนั้นทำการตัด life point คู่แข่งลงครึ่งหนึ่งฮะและทำการ negate effect ของการ์ดใบนั้นนั่นเองครับผม ใบนี้ Star Celeb ไม่ได้ใช้เอฟเฟกนะเอามาเป็นวัตถุดิบในการขึ้นเป็นตัว Chimera Dragon นี่แหละ แล้วก็ตัว เซตัสเช่นเดียวกันนะฮะใบต่อมาโฮปเรโอครับผมก็ใบนี้ก็ได้ใช้นะได้ใช้อยู่เป็นใบตั้งบอร์ดได้นะฮะเอามา negate นั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเรโออาร์มก็เอามาช่วยทำให้เจ้าพี่เรโอเนี่ยตีได้ 2 รอบนั่นเองนะฮะและก็ตัวมัสคาเลตครับผมเอฟเฟกต์หลักๆที่ได้ใช้เลยก็คือเอฟเฟกต์ล่างนะ turn ละครั้งครับสำหรับการโม่ deck คู่แข่ง1ใบนั่นเองนะฮะ ก็เอาจริงๆก็แล้วแต่คนจะตั้งบอร์ดนะสมมุติว่าถ้า deck นี้ได้เริ่มก่อนจริงๆนะ ก็จะมี2 choice ให้เลือกตั้งเป็น Chaos Number 104หรือว่าจะขึ้นเป็นตัวโฮปเรนั่นเองนะฮะพอเป็นบอร์ด negate นั่นเองทั้งคู่เลยมันก็เลือกเอาว่าจะเอาตัด life point หรือว่าจะลดพลังโจมตีเขา แต่ส่วนใหญ่แล้ว deck นี้เนี่ยมันเก่งตอนเริ่มหลังมากกว่าเพราะว่าเริ่มหลังเนี่ยถ้าคู่แข่งไม่มีไครอยจริงๆหรือไม่มีอะไรก็ตามที่มันแบบมันกันการโจมตีโดยตรงอ่ะบอกเลยว่ามีโอกาสแตกสูงมากนะ แต่ถ้ามือเราไม่ขึ้นพวกค่า cost ในการจ่าย skill เองก็มีโอกาสแตกสูงเช่นเดียวกันครับผม replay แรกครับผมอันนี้เจอกับ deck Black Magician นะฮะ เอาจริงๆก็คือถ้าหากใครมี Full Engine ของตัว Sky Striker จะเล่นง่ายกว่านี้เยอะจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยอ่ะเยอะแบบเยอะมาก อันนี้ได้เริ่มหลังนะฮะแน่นอนนะ deck สไตล์ OTK เริ่มหลังจะได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะ แขวงทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Black Magician นะฮะใช้งาน skill ของ Battle Chronicle ฮะ ทำการ search ในส่วนของตัว Secret of the Dark Magic ขึ้นมือนะฮะทำการถมส่วนของตัวมอนพิธีกรรมครับใช้งานแล้วในส่วนของการ์ด เวทฟิวชั่นไปเลยนะฮะ ออกมาในส่วนของตัว The Dark Magician ครับผม ใช้งานตัวฟิวชั่นอีกครั้งนะฮะเป็นฟิวชั่นจากสุสานนะฮะการเรียก The Dark Magician ใบที่2ครับเอฟเฟกของ The Magician นะฮะทำการจั่วครับแล้วก็ผ่าน turn เลย เข้า turn เราใช้งาน skill ครับทำการโชว์ของในส่วนของตัว g o r e Numbers นะฮะทำการ search ในส่วนของตัว Limited Barrier Force กับตัว ไอ้เทาสั้นขึ้นมือนะฮะ ทำการถมฮะในส่วนของตัว นี่เลย Cetus Masquerade Chaos แล้วก็ตัว Star Celeb แล้วก็ตัว Masquerade ธรรมดานะฮะจากนั้นคู่แข่งก็จะโดนเสกเท่ากับจำนวนการ์ดที่เราทำการถมไปลงสุสานนั่นเองฮะ จากวันนี้ใช้งานการ์ดในส่วนของตัว Engage นะฮะทำการ search ครับผม ในส่วนของตัวAfterburner นะฮะเอฟเฟกของตัวไอ The Dark Magician ทั้งสองตัวก็จะทำงานนะฮะทำการจั่วแล้วก็ถ้าเป็นเวทกับดักก็สามารถเซตได้เลย จากวันนี้ทำการใช้งานตัวArcher นะทำการ negate ใบหนึ่งนะเพราะว่าเขาจะมือเยอะเกินไปเดี๋ยวจะมีของเล่นนะ Afterburner ครับทำการยิงทิ้งกันเลยฮะ เอฟเฟกของ The Magician นะครับทำการ special ส่วนของตัว Black Magician กับตัว Black Magician Girl นะฮะ ทำการใช้งาน The Time Thief ครับผม ไม่ใช่ The Time Thief มันชื่ออะไรนะ Time Thief Hack แล้วก็เปิดใช้งานในส่วนของตัว Rank Up Magic Admiration of the Thousand เลยนะฮะ ทำการ Target ครับผม ไอ้พวก rank เท่ากันทั้งหมดอ่ะ แล้วทำการ rank up นะเอามาในส่วนของตัว Chimera ครับ Dragon แล้วเอาไอ้พวก rank เท่ากันทั้งหมดเนี่ยมาเสียบไส้เลยนะฮะก็จะมีไส้อยู่ทั้งหมด6ใบอ่ะ แล้วก็ทำการหมอบฮะในส่วนของตัว Time Thief Hack อีกใบครับผม แล้วก็ใช้งาน skill Time Thief Hack ที่ใช้งานก่อนหน้านี้นะทำการปั๊มพลังให้กับตัวไอเนี่ยเข้าไปอีกแล้วใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งครับทำการส่ง Time Thief Hack ที่หมอบตะกี้นะฮะลงสุสานครับทำการเล่นในส่วนของตัว Masquerade ครับผม หงายหน้าฮะ เพื่อทำการโยนในส่วนของตัว Veiler ใส่นะฮะ จังหวะนี้ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมไม่โยน Veiler ใส่ในส่วนของตัวไอ้ Chimera Dragon ดีกว่าเพราะเอฟเฟกจะโดน negate นะอย่าลืมนะเรามีตัว Time Thief Hack อยู่นะมันทำให้มอน Xyz ที่ทำการอัญเชิญออกมาเนี่ยไม่โดน target นั่นเองก็จะอะไรประมาณนี้ครับผม กระโจมตีผู้เล่นโดยตรง 7,800 เลยนะฮะเรียกได้ว่าจุกนะช็อตนี้ ถ้าเรียกได้ว่าถ้าใครไม่ติดใครลอยอ่ะโดนช็อตนี้อ่ะแตก บอกเลยว่าแตก replay ที่2ครับผม อันนี้ผมจำไม่ได้แล้ว deck อะไร <laughs> แม่งเอ๋ย อันนี้ได้เริ่มก่อนนะอ๋อเจอ Unchained อันนี้ Unchained ใช้งาน skill เลยนะเปิดมาทำการโชว์ของครับผมทำการ search Limited Barrier Force กับตัว Numeron นะครับทำการถมของไปฮะแล้วก็ทำการแจกความสดใสไปฮะ จังหวะนี้ทำการหมอบในส่วนของตัว Limited Barrier Force นะฮะแล้วก็ใช้งาน skill ผม ทำการเอาในส่วนของตัว Masquerade ในหลุมนะฮะเข้าสนาม หงายหน้าฮะ ใช้เอฟเฟกต์ของผมโม่ทบกองนะเพื่อเช็ค deck นะจังหวะนี้โม่มาในส่วนของตัว Escape นั่นเองนะฮะแล้วก็ใช้งานในส่วนของตัว Numeron Force ครับทำการ Rank Up Masquerade ครับผม ออกมาในส่วนของตัว Masquerade ตัว Chaos นั่นเองนะฮะ ทำการหมอบแผงหลังฮะในส่วนของตัวArcher แล้วก็ Afterburner แล้วก็ตัว Wave นั่นเองนะฮะ จังหวะนี้คู่แข่งใช้งาน Night Beam ผมทำการยิงในส่วนของตัว Afterburner เรานะทำการเล่นในส่วนของตัวสลามะครับจริงๆยังหวะนี้ผมพลาดไปหน่อยนะเพราะว่าจริงๆผมนึกว่า ตายใจแหละเอาจริงๆคือนึกว่าตายใจด้วยแหละนึกว่าเขาไม่มีอารุฮะบนมือนะผมเลยใช้เอฟเฟกของตัว Masquerade ไปก่อนจริงๆควรใช้เอฟเฟกต์ Archer ไปก่อนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าได้อยู่นะทำการใช้งานเอฟเฟกต์ Masquerade ครับ negate แล้วก็ตัด life ลงครึ่งหนึ่งฮะ แล้วก็บังคับเขาทิ้งมือด้วยใช่บังคับเขาทิ้งมือด้วยนะใบหนึ่งลืมบอกเอฟเฟกต์ทิ้งมือเจ้านี้ครับทำการใช้งานเอฟเฟกต์อารูฮะผมทำการยิงในส่วนของตัวสารามะเพื่อทำการ special ฮะ เอฟเฟกต์สารามะผมทำการ special ต่อในส่วนของตัว Disaster นะฮะ จังหวะนี้ทำการเปิด Archer ใส่ครับผม negate ไปนะฮะ ทำการ NTR ด้วยนะเพื่อการขึ้นลิงก์ เข้า turn ครับผม จังหวะนี้ขี้โมครับ จั่วได้ในส่วนของตัว Time Thief Hack นะ แล้วก็ใช้งานในส่วนของตัวเทาสั้นต่อเลยฮะ ทำการ rank up นะ แล้วก็เอามอน rank เดียวกันในหลุมของแต่ละฝ่ายมาทำการเสียบไส้นั่นเองนะ เอฟเฟกต์ Time Thief Hack ครับทำการปั๊มพลังครับ แล้วโจมตีผู้เล่นโดยตรงไปเลยอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ replay สุดท้ายครับ อันนี้เจอกับ deck โฮปนะฮะ deck โฮปเนี่ยเจอด้วยเนี่ยจะเล่นด้วยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เพราะว่าโฮปเนี่ยเขาจะ negate เวทกับดักได้แค่ช็อตเดียวก็คือ ช็อต Number Protection เพราะ deck โฮปส่วนใหญ่แล้วมันจะเน้น negate ที่ effect monster เพราะถ้าหากเราเคลียร์ในส่วนของตัว Number Protection ได้เนี่ยอะไรอะไรก็ง่ายขึ้นเยอะนะฮะ ทำการเปลี่ยนมือฮะแล้วก็แปลงร่างฮะในส่วนของตัวโฮปนะ เอ้ยทำการแปลงร่างซูเปอร์ซี2ทำการ search อาร์ม กับตัวอาร์มนะฮะ ผู้เล่นคนนี้น่าจะไม่มีAscended ทำการเก็บมือหนึ่งครั้งทำการเสกโฮปครับผม เล่นในส่วนของตัวrank up นะ เป็นตัวโฮปเรเลยนะ แล้วก็ทำการ rank up ต่อครับมอยลอนฟอร์ดนะ ออกมาในส่วนของตัวเลโอครับผม เลโอจ่าย overlay ทำการแปะไส้นะ เอ้ยแปะตูดนะในส่วนของตัวอีเกิลนะ แล้วก็ทำการสเปซส่วนของตัวเอสโทเพีย เอฟเฟกต์เอสโทเพียผม เอ้ยยังนะยังทำการสเปรย์อาร์มต่อฮะเอฟเฟกต์เอสโทเพียครับ ทิ้งในส่วนของตัวอีเกิลนะทำการ search Number Protection ขึ้นมือฮะ rank up ครับ เอ้ยทำการ Exceed ออกมาในส่วนของตัว double ฮะ แล้วก็ผลของตัวอาร์มทำการ search Self Weapon ครับ แล้วก็ double ทำการจ่าย overlay rank up ต่อครับ ออกมาในส่วนของตัวโฮปเรโอใบที่2นะฮะ ทำการ search ตัว Lightning Blade ครับผม ใช้เอฟเฟกของโฮปเรโอครับทำการนำในส่วนของตัว Twin Saber มาแปะตูดนะ แล้วก็เอาตัว Lightning Blade แปะให้เอาการที่เพิ่งแปะไปก่อนอันนี้เอง แล้วก็หมอบส่วนของตัว Number Protection และผ่าน turn ครับ เข้า turn เราฮะ เปิดใช้งาน Time Thief Hack ฮะ จังหวะนี้วัดใจเลยนะฮะเขาเลือกที่จะไม่ negate ฮะ เพราะอาจจะไม่รู้เอฟเฟกของการไปนี้ แล้วก็จังหวะนี้ใช้งาน skill เลยฮะทำการโชว์ของครับ แล้วก็ทำการ search ขึ้นมาฮะ ทำการเสกถมไปนะ จังหวะนี้ใช้งานในส่วนของตัว Engage ครับทำการ search Wave ขึ้นมือฮะ ใช้งาน Wave ครับเพื่อทำการยิงแผงหลังในส่วนของตัว Number Protection ครับเขาก็ได้ negate ไปนะฮะอะไร อ่าฮะ แล้วก็ใช้งานตัวเทาสั้นเลยฮะ จังหวะนี้ง่ายแล้วผม เป็นการเรียกตัว Chimera Dragon เลยนะฮะใช้งานผลของ Time Thief Hack ครับปั๊มพลังแล้วก็โจมตีผู้เล่นโดยตรงไปเลยก็จะอะไรประมาณนี้ครับผม นี่แหละ deck มันเล่นง่ายๆอย่างนี้แหละ ขอแค่ได้เริ่มหลังแล้วคู่แข่งไม่มีขัดเยอะมากมายอะไรไก่กองเด็คนี้แม่งแบบ พุ่งทะยาน นี่เรียกว่าขอแค่มี Thousand กับ Time Thief Hack เลยเนี่ยแค่2ใบเนี่ยไปเลยแม่งวิ่งเลยนะพร้อมวิ่งทันที มาเล่นสดหนึ่งตาครับผม หลักๆเลยก็คือขอเริ่มหลังนะ <laughs> แต่เด็กนี้มีความเสี่ยงสูงนะมีโอกาสแตกพ่ายเยอะ มันโอกาสแตกพ่ายเยอะเพราะว่าไอฝั่ง Sky Striker ผมไม่ฟูกด้วยแหละ ขอเริ่มหลัง โอเคไอเกมนี้ไม่เคยอะไรขออะไรไม่เคยได้อย่างหวังเลยเว้ย เจอราป่าวะ อย่างงั้น skill ก่อนเลยนะจังหวะนี้ โชว์ของไป ทำการ search นะฮะในส่วนของตัว โพ limited กับ Thousand อ่ะ เสก ผมเสกไปนะฮะ อือฮึ ช็อตนี้ เล่นหมดมือไหมต้องถามว่าเราจะเล่นหมดมือไหม โอเคเล่นหมดมือก็ได้นะ Into the Void ครับจั่วหนึ่งครับ โอเคครับผมแล้วก็ทำการหมอบในส่วนของตัว unit ไป แล้วก็ ทำการเล่นในส่วนของตัว Glorious Number ครับ ทำการสเปรย์ในส่วนของตัว Masquerade โอ้โหจั่วได้อ่ะจั่วต่อ Time Thief Hack โอเคขอเช็ค deck เขาก่อน โอเคฮะชัดเจนครับ deck ลาฮะ deck รา จริงถ้าโมโดนลาเนี่ยผม NTR เลยเนี่ย <laughs> โมไม่โดน Limited Barrier Force ครับผม ผมตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หรือผมควรเอา จริงๆผมควรจะ search เป็น Numeron Force ใบหนึ่งมามากกว่าเนาะ ใช้งาน skill นะทำการส่งนี่ลงหลุมไป แล้วก็ทำการ NTR Masquerade มา นะน่าจะยังไม่ต้อง search Thunder ขอโม่อีกทีฮะ โอ้โห ผมว่ามีเจ็บอะ ช็อตนี้มีเจ็บนะ แล้วก็ ใช้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ทำการ เสียบไส้ให้ใบนี้ ไป อ่ะผ่านเลยนะ มือเราหมดอยู่แล้วนะไม่มีอะไรฮะ นะเราดัน search เป็น Thunder ใบหนึ่งไอ้ Thousand ใบหนึ่งถ้าหากเรามาเป็น Numeron Force กับ Limited Barrier เนี่ยเราจะขึ้น negate 2ทีเลยเนาะ เอฟเฟกต์ของเจ้าหมอนี่อย่างนั้นน่ะเหรอ ยังไงก็ต้องห้ามนะช็อตนี้ จริงๆน่าจ่ายเป็นตัว Exceed มากกว่าแล้วก็ตัด life ไปเลยฮะทิ้งมือตัด life โอ้โหทิ้งโดนไก่ ยังไงต่อฮะฝั่งนู้น โอ้โหเราขนาดเราโม่ออกไป2ใบแล้วนะแม่ยังมีบนมืออีกใบหนึ่งให้ตายเหอะ เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อเพื่อนยาก ทำการ search ในส่วนของตัวมิลเลเนียนนะฮะ turn หน้าเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยถ้าเราไม่โดนยิงใบนี้นะยังไงเราก็ น่าจะปิดเกมได้ แต่เอฟเฟกต์ใบนี้มันคือส่งลงสุสานใช่ไหม มิเลเนียมครับผม การยิงมิเลเนียนนะแล้วก็จั่วหนึ่ง เก็บมือหนึ่งใบครับผม หมอบแผงหลังหนึ่งใบฮะแล้วตีเลย ตีทำไม ตีจริง ๆ ด้วย อ๋อ เพราะเขาจะให้เราตีผู้เล่นโดยตรงนะ แล้วใช้กับดัก นั่นเนี่ยก็จะอะไรประมาณนี้นั่นเองฮะ นี่แหละ มันก็จะประมาณนี้แหละ มันก็แล้วแต่คนจะพิกวิธีการเล่นนะ ในส่วนของบอร์ดแรกนะว่าใครจะเล่นเป็นในส่วนของ Hope Leo หรือจะเล่นเป็น Masquerade นะฮะ เรารีวิว Hope มา 2 คลิปแล้วนะฮะ คลิปนี้เรามารีวิว deck V Vector นะ ยังไงเราก็ต้องขึ้นเป็น Masquerade นะ เพื่อเอาคอนเทนต์ แต่ก็ผลประกอบการออกมาดีก็โอเคครับผม ก็เป็น list deck ที่ดูบ้าบอนะ แต่ก็เล่นได้จริง ก็มาดูว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างเผื่อเพื่อนจะลองหาจัดเล่นกันดูนะฮะ ในส่วนของตัว skill แรกจากร้านค้าได้เลยครับผม แล้วก็ตัว Thousand นะได้จากบล็อก Chaos Vortex ครับ แล้วก็ตัว Numeron Force นะได้จาก SD Hope of the Universe ครับผม แล้วก็ Engage นะฮะ อันนี้อยู่ใน Ray of Aura ครับ แล้วก็ตัว Window Archer นะฮะได้จาก Set Bundle ครับผม แล้วก็ตัว Void นะฮะได้จาก Galactic Origin ครับ แล้วก็ตัวunit นะ อันนี้เก่าหน่อยนะ อยู่บล็อกแรกเลย The Ultimate Rising นะ ก็เรียนลุงแรกได้นะ เรียนลุงคือทางออก <laughs> แล้วก็ Glorious Numbers นะ อยู่ใน Chaos Vortex ครับผม แล้วก็ตัว Jamming นะ อยู่ใน Fortress of Gear ฮะ แล้วก็ตัว After Burner ครับผม อยู่ใน Striker Expansion นะ แล้วก็ตัว Limited Barrier Force ครับผม อยู่ใน World of Barrier ครับผม แล้วก็ตัว Booster นะฮะ อยู่ใน Flame of the Heart นั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัว Hack นะฮะ อยู่ใน Majestic Magic ครับผม แล้วก็ตัว Number Protection นะ อยู่ใน Lifetime Mission ครับผม Chaos Chimera Dragon ครับผมอยู่ใน Chaos Vortex นะฮะ แล้วก็ตัว Chaos Number Masquerade นะ อันนี้ได้จากอีเวนท์ที่เพิ่งผ่านมานะฮะ แล้วก็ตัว Star Celeb ครับผม อันนี้ก็ได้จากการอัพเลเวลตัวดูมอนเลยนะ แล้วก็ตัว Cetus ครับผม นี่ก็ได้จากการอัพเลเวลตัวอาริโตะเหมือนกัน และก็ตัว Leo Hope นะ ถ้าเป็น art แบบวุ้งวิงวุ้งวิงนี้ได้จาก Lifetime Mission นะ แต่ถ้าเป็น art ปกติก็ได้จาก SD ไอ Hope of the Universe นั่นแหละ และก็ Leo Arm ครับผมก็อยู่ใน Hope of the Universe เช่นเดียวกันนะฮะ และก็ Masquerade ธรรมดาครับผม ได้จากการอัพเลเวลของตัว Vector นั่นเองฮะ ก็ list deck ในส่วนของตัว Chaos Chimera ของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังทำ deck นี้อยู่ และกำลังคิดอยู่ว่า deck นี้เนี่ยมันเล่นได้จริงหรือเปล่านะ บอกเลยว่า deck นี้เล่นได้จริงนะฮะ และยิ่งถ้าหากคุณของ Sky Striker ครบนะ มันจะยิ่งทำให้คุณเล่นลื่นกว่าที่เห็นนี้อีกด้วยนั่นเองครับผม ก็ถ้าใครลองเล่นดูแล้ว หรือคิดจะเล่นก็สามารถมาพูดคุยใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะฮะว่ามีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพูดคุยใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง Na NuenGz ด้วยนะ